สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์นะครับเราเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายกันแล้วนะครับในหน่วยที่ห้านะครับ ทฤษฎีการวิจารณ์งานศิลปะนั่นเองนะครับไปดูพร้อมกันนะครับว่าสัปดาห์นี้เราจะต้องเรียนหัวข้ออะไรบ้างครับผม หัวข้อที่เราจะเรียนในสัปดาห์นี้นะครับก็คือ บทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์และก็คุณสมบัติของ ผู้วิจารณ์งานศิลปะหรืองานทัศนศิลป์นั่นเองครับผม ไปดูพร้อมๆกันครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับครูอยากให้เรานั้นได้ทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับว่า หลักการวิจารณ์ศิลปะของเอ็ดมันด์เฟอร์แมนเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างครับ หนึ่ง การวิจารณ์แบบนักหนังสือพิมพ์ สอง การวิจารณ์แบบครู สาม การวิจารณ์แบบนักวิชาการและ สี่ การวิจารณ์แบบคนทั่วๆไปนั่นเองครับทั้งสี่รูปแบบนี้เราได้เรียนมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับนะจะไม่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ทีนี้นักเรียนครับถ้ามาพูดถึงเรื่องของคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ที่ดีนั้น นักเรียนลองคิดดูครับว่าคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นควรจะมีอะไรบ้างนะครับควรจะมีอะไรบ้างนะครับมันมีอะไรบ้างไปดูพร้อมๆกันครับ ครับคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นแน่นอนครับ เราวิจารณ์เรื่องอะไรเราต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นการวิจารณ์งานศิลปะเราจะต้องมีความรู้พื้นฐานของศิลปะในแต่ละแขนงนะครับ อาจจะได้ความรู้จากการศึกษาหรือได้พบเห็นหรือเกิดจากการรับฟังคำวิจารณ์จากศิลปินต่างๆนะครับแล้วเกิดประสบการณ์กับตัวเองขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการวิจารณ์งานทัศนศิลป์นะครับมันอาจจะเป็นตัวชี้ให้เห็นถึงความบกพร่องของผลงานทัศนศิลป์นั้นๆนะครับและก่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไขในผลงานและเป็นการเชิดชูผลงานศิลปะให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นด้วยครับผม นะครับมาดูคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นจะต้องมีอะไรบ้างครับ หนึ่ง มีองค์ความรู้ในเรื่องของทัศนศิลป์ สอง มีองค์ความรู้รอบด้านนะครับหรือมีความรู้รอบรู้นั่นเอง สาม มีความใจกว้างหรือ เป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นนะครับและก็สี่ใช้ภาษาในการสื่อสารได้ดีนะครับห้านะครับศึกษาความรู้รอบตัวอย่างสม่ำเสมอนะครับ ครับเรามาดูคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ที่ดีในแต่ละข้อครับข้อที่หนึ่งครับ มีองค์ความรู้ในเรื่องของงานทัศนศิลป์แน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเราจะวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์หนึ่งผลงานเนี่ยเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของทัศนศิลป์ มากพอสมควรไม่งั้นการวิจารณ์นั้นอาจจะส่งผลเสียต่อผู้ชมหรือต่อศิลปินก็เป็นได้นะครับ ข้อที่สองครับ ควรเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ความรอบรู้ณที่นี้คืออะไรครับความรอบรู้ณที่นี้คือมีความรอบรู้ในด้านศาสตร์ต่างๆไม่จำเป็นต้องเป็นศาสตร์ศิลปะอย่างเดียวนะครับเพื่ออะไรครับเวลาเราวิจารณ์งานนั้นครับถ้าเราสามารถเชื่อมโยงระหว่างศาสตร์ทางด้านศิลปะกับศาสตร์อื่นๆได้นะครับก็จะสามารถทำให้ผู้รับชมหรือศิลปินนั้นเกิดความเข้าใจในเรื่อง ทัศนศิลป์หรือเรื่องที่เราวิจารณ์ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ครับเรามาดูคุณสมบัติที่สามครับเรื่องที่สามคืออะไรครับคือความใจกว้างและยอมรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าผู้วิจารณ์นั้นคือการแสดงความคิดเห็นของตัวเองถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เราแสดงความคิดเห็นของตัวเองนั้นเราต้องเป็นผู้ที่ยอมรับฟังความคิดเห็นผู้อื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของศิลปินนั้นล้วนแล้วที่จะมีไอเดียหรือมีแนวคิดความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เกิดวิวาทะระหว่างศิลปินกับผู้วิจารณ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นได้เราก็จะเป็นผู้ที่วิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์ที่ดีได้เหมือนกัน ข้อที่สี่ครับคือผู้ที่ใช้ภาษาในการสื่อสารได้ดี แน่นอนครับถ้าเราจำเป็นต้องวิจารณ์งานศิลปะแต่เราไม่สามารถสื่อสารให้ผู้อื่นนั้นได้เข้าใจในเรื่องที่เราสื่อสารก็จะ ไม่สามารถเป็นผู้วิจารณ์ที่ดีได้เพราะฉะนั้นการวิจารณ์ที่ดีนั้นจะต้องใช้ภาษาพูดภาษาเขียนเพื่อให้ผู้ที่รับชมหรือศิลปินนั้นเกิดการเข้าใจง่ายในการวิจารณ์ของเรานะครับ ข้อต่อไปฮะ ข้อที่ห้าครับคือการศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอครับศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอคืออะไรครับแน่นอนครับปัจจุบันนี้โลกเรามันมีวิวัฒนาการที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแยะมากมายนะครับศิลปะไม่ได้อยู่แค่บนกระดาษอย่างเดียวเท่านั้นแต่ศิลปะนั้น ก้าวเข้าไปอยู่ในเรื่องของเทคโนโลยีไปแล้วในปัจจุบันนะครับเราสามารถวาดรูปผ่าน iPad ผ่านคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับอันนี้คือในเรื่องของศิลปะเพราะฉะนั้นการที่เป็นผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นจะต้องมีความรอบรู้หรือศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอทั้งในเรื่องของงานศิลปะที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานศิลปะที่อยู่ในบนกระดาษนะครับอาจจะเป็นงานศิลปะที่อยู่ในบนเทคโนโลยีต่างๆนะครับอย่างเช่นบน iPad อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้ทันต่อ ศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานนะครับครับมาดูในหัวข้อของบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์กันครับ นักเรียนครับถ้าพูดถึงบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์นั้นมันจะเป็นเรื่องยากมากๆนะครับก็คือเรื่องของการประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะนั้นๆนะครับเพราะว่าการประเมินคุณค่านั้นคือการพิพากษาหรือการวิพากษ์ผลงานศิลปะนะครับ มันจะมีบทบาทไปเกี่ยวข้องกับศิลปินอยู่ตลอดนะครับซึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะครับจึงทำให้เกิด วิวาทะระหว่างศิลปินกับผู้วิจารณ์งานขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดวิวาทะระหว่างศิลปินกับผู้วิจารณ์นั้นเราจะต้องมีการประเมินคุณค่า โดยการตั้งสมมติฐานอย่างชัดเจนเสียก่อนแล้วจึงประเมินค่าตามขอบเขตของความงามต่อไปครับการประเมินคุณค่าด้านความงามครับแน่นอนครับนักวิจารณ์จะต้องประเมินคุณค่าด้านความงามว่ารู้สึกอย่างไรกับแนวคิดความรู้สึกและวิธีการค้นหาแนวทางสุนทรียศาสตร์ที่ชัดเจน ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการวิจารณ์นั้นจะต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างชัดเจนเกี่ยวกับผลงานศิลปะว่ามีความเป็นมาในเรื่องของประวัติศาสตร์เสียก่อนนะครับจึงจะสามารถจัดได้ว่าผลงานศิลปะนั้นอยู่ในลัทธิใดและสมัยใด ครับนักเรียนครับสิ่งที่ยากที่สุดนะครับสำหรับผู้วิจารณ์นั้นคือการประเมินค่าของผลงานที่มีความล้ำยุคล้ำสมัยนะครับตลอดจนการประเมินค่าผลงานที่ถูกลืมนะครับหรือสูญหายจากวัฒนธรรมไปแล้วเป็นเวลานานนะครับเพราะฉะนั้นผู้วิจารณ์นั้นจึงจำเป็นต้องมีความรอบรู้นะครับตลอดจนมีจิตใจที่เปิดกว้างและมีทัศนคติที่ลุ่มลึกพอสมควรนะครับจึงจะเป็นผู้วิจารณ์ได้ดีนั่นเอง เอาละครับนักเรียนหลังจากหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันไปแล้วนะครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานที่ดีนั้นจะต้องมีอะไรบ้างครับจะต้องเป็นผู้ที่มีความ รู้ในพื้นฐานของศิลปะมีองค์ความรู้ในเรื่องของงานทัศนศิลป์นะครับมีความรอบรู้ใจกว้างยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และเป็นผู้ที่สามารถใช้ภาษาในการสื่อสารได้ดีรวมทั้งศึกษาหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอเรื่องที่สองครับบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์ครับ คือการประเมินคุณค่าของศิลปะด้วยความรอบคอบรอบรู้นะครับมีจิตใจเปิดกว้างรวมทั้งมีทัศนคติที่ลุ่มลึกนั่นเองเอาแล้วนะครับครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราได้ร่วม อย่างเช่นเคยนะครับก็คือเป็นกิจกรรมพัฒนาความคิดนะครับโดยใช้คำถามดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าผู้วิจารณ์ไม่มีความรู้เกี่ยวกับงานทัศนศิลป์จะส่งผลต่องานทัศนศิลป์ และศิลปินอย่างไรให้เวลาสามวิครับ สาม สอง หนึ่งตอบครับ เป็นไงครับตอบถูกไหมเอ่ยนะครับ ก็จะเกิดความไขว้เขว หรือเกิดการลังเลต่อผู้รับชมผลงานและก็อาจจะส่งผลเสียต่อแนวคิดหรือทิศทางในการสร้างสรรค์ผลงานของศิลปิน ข้อต่อมานะครับผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นควรมีลักษณะอย่างไร สาม สอง หนึ่ง ตอบครับ ผู้วิจารณ์ที่ดีนั้นจะต้องมีความรอบรู้ มีเอกลักษณ์เฉพาะตน และมีความเป็นกลางนั่นเอง นักเรียนครับคำนี้ครับใฝ่เรียนรู้นะครับใฝ่เรียนรู้นี้มีความสอดคล้องกับคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานทัศนศิลป์อย่างไรบ้างนะครับ ใฝ่เรียนรู้นะครับ ให้เวลาสามวิ สาม สอง หนึ่ง แน่นอนครับใฝ่เรียนรู้นั้นจะต้องเป็นนักวิจารณ์ที่มีการศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการวิจารณ์ผลงานในครั้งต่อๆไปนั่นเอง เอาละนะครับนักเรียนครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้พวกเราได้ร่วมสนุกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเป็นกิจกรรมการคิดวิเคราะห์นะครับซึ่งจะให้นักเรียนเนี่ยวิเคราะห์คุณสมบัติของผู้วิจารณ์และบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์ว่ามีลักษณะอย่างไรลงบนในแผ่นภาพที่กำหนดทางด้านขวามือนะครับซ้ายมือก็จะเป็นคุณสมบัติของผู้วิจารณ์ขวามือก็จะเป็นบทบาทของผู้วิจารณ์นะครับ ทำได้เลยครับผม เอาละครับนักเรียนนะครับมาสู่ในเรื่องของภาระงานกันนะครับ ครูจะให้นักเรียนเนี่ยเลือกผลงานการวิจารณ์ในคลิปที่แล้วมาหนึ่งชิ้นที่นักเรียนชื่นชอบนะครับแล้วให้เรานั้นพิจารณาดูนะครับว่าผู้วิจารณ์นั้นมีคุณสมบัติอย่างไรและใช้หลักการในการวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์อย่างไรบ้างนะครับดังตัวอย่างทางด้านขวามือนี้นะครับ ครับนักเรียนเรามาสรุป หลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันนะครับนักเรียนครับการที่เรานั้นได้เรียนรู้เรื่องคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานทัศนศิลป์และบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนครับมันจะเป็นผลทำให้ผู้เรียนนั้นมีความรู้ทั้งในด้านการปฏิบัติที่มีมาตรฐานและเป็นทฤษฎีสำคัญที่จะนำไปสู่ในตัดสินผลงานและประเมินคุณค่าของผลงานศิลปะนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้เรียนนั้นควรที่จะต้องเรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานทัศนศิลป์และบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์งาน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ชมผลงานและผู้สร้างสรรค์ผลงานนั่นเอง เอาแล้วนะครับหลังจากที่พวกเราได้ทำผลงานเรื่องของคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานทัศนศิลป์และบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์งานกันไปแล้วนะครับ ครูจะให้นักเรียนนั้นออกมานำเสนอผลงานของตัวเองหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนฟัง โดยที่ครูและเพื่อนๆนั้นจะร่วมกันประเมิน การนำเสนอของเรานะครับว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดเรื่องของคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งาน และบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์งานนะครับพร้อมกับจะให้ข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการ พัฒนาผลงานของตัวเองต่อไปในภายภาคหน้านั่นเอง เอาละครับนักเรียนหลังจากที่พวกเราได้เรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติของผู้วิจารณ์งานและบทบาทหน้าที่ของผู้วิจารณ์งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูหวังว่านักเรียนนั้นจะสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการวิจารณ์งานทัศนศิลป์ หรืออาจจะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอในการวิจารณ์ผลงานทัศนศิลป์แล้วนำไปเผยแพร่ในโลกโซเชียลต่างๆนะครับในช่องทางของ Facebook Instagram YouTube เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้อื่นต่อไปนะครับเอาละนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้กันไปแล้วนะครับ ครูก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย